สวัสดีค่ะ I Me My Mine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพาไปดูท้องฟ้าจำลองในปี 2567 ว่ามีอะไรที่เหมือนเดิม และมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง เราเลือกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า ไปลงที่สถานีเอกมัย แล้วเดินต่อมาทางสถานีขนส่งเอกมัย นิดเดียวก็ถึงทางเข้าแล้วง่ายมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าจำลองเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น หยุดวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ บัตรเข้าชมเด็กราคา 30 บาท ผู้ใหญ่ 50 บาท ใครอยากดูทุกอาคารแนะนำซื้อ 2 ใบ สามารถเข้าชมได้ทุกอาคารเลยค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นชมท้องฟ้าจำลอง 1 ใบ ชมนิทรรศการอีก 1 ใบ เราไม่ได้ไปที่อาคาร 4 นะคะ เพราะว่าหมดเวลาก่อน แต่ละอาคารกิจกรรมเยอะมากๆเลย เริ่มกันที่อาคาร 3 สิ่งแวดล้อม เด็กๆได้เล่นสำรวจแร่ ได้แยกขยะ มีภาพ 3 มิติให้เล่นด้วย แล้วก็มาต่อกันที่อาคาร 1 ไปชมดวงดาวกันก่อน ห้ามถ่ายภาพในขณะที่เริ่มฉายนะคะ วันนี้เล่าเรื่องจักรวาลอันเกรี้ยวกราด สนุก ตื่นเต้น ประทับใจค่ะ ออกมาที่อาคาร 2 วิทยาศาสตร์ อันนี้เด็กๆชอบมาก เข้าเล่นทุกฐาน เพลินเขาละ หมดเวลาไปกับอาคารนี้เป็นชั่วโมงเลย คุ้มค่าเกินราคาที่จ่ายมากๆ ใครว่างลองใส่ท้องฟ้าจำลองในลิสต์ท่องเที่ยวของคุณดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ